พอจะนึกภาพกันออกไหมครับว่าแรกร้อยปีแต่แล้วนั้นคนไทยแรกก็จ่ายอุปกรณ์อะไรดักปูดำกัน จากคลิปที่แล้วนะเราก็ได้นำเสนออุปกรณ์ในการดักปูดำแต่คนไทยแรกก็จ่ายแบบหนึ่งมาแล้วนะนั่นก็คือจังโกยครอบเดียวแต่ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วแหละแต่แรกคลิปแต่แล้วนะแต่คลิปผมก็ได้บอกว่าคลิปต่อไปนั้นเดี๋ยวผมจะพามาย้อนหลังลบไปแล้วอุปกรณ์ดักปูดำของคนโบราณเตเก่าแก่และก็โบราณว่าจังโกยครอบเดียวเลย วันนี้ก็มาตามสัญญาครับผม จังโกยครอบเดียวแต่ว่าเก่าแก่แล้วนะอุปกรณ์วันนี้เตผมจะมานำเสนอให้ทุกคนได้เห็นและก็ได้รู้จักกันนะนะมันย้อนหลังลบไปนานถึงร้อยปีเลยก็ว่าได้ครับสำหรับอุปกรณ์เตผมเล้งมาทั้งหมดนะนะคนไต้แรกบ้านผมมันก็เรียกว่าจังโกยเซคา ในเตนี้นะครับไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินชื่อนี้มั้งนะถ้าว่าเคยได้ยินก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาเลยครับการสำหรับจังโกยเซคาเนี่ยแหละครับแต่เป็นอุปกรณ์เตคนแต่แรกก็จ่ายดักปูดำมานะหน้าตามันเป็นนั่นหรือมาแล้วครับ นี่ทุกคน นี่คืออุปกรณ์ดักปูดำของคนแต่แรกเตมีชื่อเรียกว่าจังโกยเซคากับทุกคนเห็นไหม ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นกันมั้งไหมนะแต่นี่อันบ้านผมก็เรียกว่าจังโกยเซคาแหละครับทุกคนอุปกรณ์นั่นนะแต่ว่าชายทำมันก็มีไม้ไผ่ไม้ไผ่นี่ก็จะเล่าเล่าสักนิดแล้วก็โคปาดกัน เห็นไหมครับไอ้มันควายกันมานี่เลยแล้วก็โคลงมาโดยแต่ว่าข้างล่างนั้นก็ใช้เป็นอวนหรือว่าตะข่ายนั้นรองไว้แล้วก็ดึงกับเจียกตั้งเซ่ครอบเลยตั้งเซ่มุมเลยก็จะเชือกดึงนะแล้วก็อวนนั้นมันจะย่อนย่อนนิดๆย่อนย่อนน้อยๆนะ แล้วก็เตะขาตั้งเซ่ขาครับก็จะใช้หลบหินท้วงไว้เพื่อแต่ว่าเวลาเราเอาไปชมในรองลึกๆนั้นน้ำมันจะไม่ได้ผ้าใส่ไปไหนเสีย และนี่แหละครับก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ดักปูดำเตย้อนหลังลบไปถึงร้อยปีเลยนี่นะครับ อุปกรณ์ดักปูดำเตมีชื่อเรียกว่าจังโกยเซคา อ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดเอ็นกันบ้างไหมนะแต่เกิดเอ็นก็ลองพิมพ์กันเข้ามาเลยครับว่าเตเอิญนั้นก็เรียกปันนี้ไหมเรียกเหมือนกันไหมนะหรือว่าแต่เตไหนเรียกไม่เหมือนกันนั่นนะก็ลองพิมพ์เข้ามาเลยครับว่าเรียกว่าปลือและก็ใต้ดีนะพิมพ์ต่อตายกับจังหวัดเตโยมาสักนิดนะ และนี่แหละครับก็คือจังโกยเซคา สำหรับข้อมูลเตผมเอามานำเสนอในวันนี้ก้องอุปกรณ์ดักปูดำของคุณแต่แรก ชิ้นนี้นะผมก็ได้ข้อมูลทั้งหมดมาจากชายและครับเป็นชายของผมเองนะก็คือคนเตตั้มจังโกยครอบเดียวไอ้พวกเราก็แลกกันนั่นแหละแล้วก็เป็นคนเดียวกันกับเตลาวเรื่องการดักปูดำของคุณแต่แรกพร้อมกับอุปกรณ์เตเข้าใช้ให้ผมฟังเดี๋ยวว่างๆเราก็ไปนั่งแล้งกับใจและสักวันวะนะ แลกับทุกคนมานี่แหละครับก็คืออุปกรณ์ดักปูดำ หรือว่า เตคนแต่แรกก็เรียกว่าจังโกยเซคาครับ นี่นะ สำหรับข้อมูลทั้งหมดในวันนี้นะครับก็อ้างอิงมาจากก้องคนบ้านผมนะครับหรือว่าคนเกาะเคียมแต่ไม่แน่ใจนะว่าเตเออน่าจะเป็นปันนีกันไหมใจและบอกว่าจังโกยเซ่ค่ะแต่เราเห็นกันอยู่นี่แกบอกว่ามันมีมานานมากแล้วแกบอกว่าตอนแกเกิดมานั้นนะคนสมัยนั้นแต่ก็ดักปูดำมันกระจายอุปกรณ์นี้แหละในการดักปูดำแล้วก็ลองคำนวณกันเล่นๆนะครับว่ารอยปีก็ไม่ปานมันจริงๆครับ โอเคเมื่อฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วนะเราได้เห็นรูปร่างหน้าตาของอุปกรณ์ดักปูดำของคนแต่แรกแล้ว ถ้าว่าไม่ลงสักอิดมันก็ไม่ร้อยเหล่าเลยนะไม่นุกเหล่าไม่ใจเราเหล่ากันวันนี้เราต้องไปลองไปเทสสักอิดกับว่าอุปกรณ์แต่คนแต่แรกก็ใจดักปูดำนี่เวลาตอกเวลายกนี่มันจะให้ความรู้สึกมันเปลือ ถ้าพร้อมแล้วไปครับลุย มาทุกคนเดี๋ยวเราลงมาเทสในบ่อกันก่อนนะก่อนอีลงสนามจริงเหมือนเดิมครับไปมามาเทสกันก่อน มาเล่นที่ว่าคนแต่แรกแต่ก็ใจไอ้จังโกยเซก้าดังมันใจความรู้สึกมันปือวันนี้เราจะมาลองกันครับมาเดี๋ยวผมก็เปิดเติมสกิลเลยว่านะอ่าสำหรับเวลายกนั้นมันจะมีไส้ให้ยกอยู่ครับนั่นก็คือนี่ ไส้มันก็จะโปกไว้เตไอ้วัวจอมมันตรงนี้นะนี่ก็จะโปกเจือกไว้ครับไอ้เป็นไส้ไว้สำหรับเวลายกกับแล้วก็เนื้อนะก็จะโยงไว้ครับนี่ก็จะโปกไว้เตวัวมันเหมือนกันครับเตจอมมันนั่นนะแล้วก็โปกใส่ตรงเนี้ยแล้วก็โยงไว้ปะนี้เลยครับนี่นะอันนี้ก็คือเวลายกนั่นก็มีไส้เตโปกไว้เตวัวไว้ยกแล้วก็เนื้อเวลาใส่นั่นก็โยงไว้ไอ้มันอยู่ประมาณนี้โดยแต่ว่าก็จะใส่ตรงเนี้ยนะมาเดี๋ยวเรามาลองจมกันในบ่อกันเลยวะมาเล่ที่มันนี่รู้สึกมันเปลือมาลุย นะ ก็เทสก่อนนะ เดี๋ยวเราจมไว้ตรงนี้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวสักพักเลยเดี๋ยวเราก่อยมายกนะทุกคน ก็ดีก้องไอ้จังโกยเซค่านี้นะก็คือเราสามารถจมในร่องกล้องได้กันถึงกะปูตัวใหญ่มันสามารถข้าวได้ดีว่าจังโกยกอบเดียว มาเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเรามาลุ้นครับตั้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็มายก ไปครับมารอลุ้นไปแล้วที่ว่าความรู้สึกตอนยกจังโกยเซค่ามันนี่เป็นมันเปลือเดี๋ยวมาตอนครับ หนำคุ้นเลยทุกคนหนำคุ้นเลย ได้เวลาแล้วทุกคนเราเรามายกกันว่านะ เลยนำกุ้นเลยทุกคนยังปูเนี่ย นี่น้ำมันตื้นนั่นนะเลยน้ำเป็นกุ้นเลย น้ำเป็นกุ้นวันนี้มีปูแน่นอนเดี๋ยวเราลองมายกกันแล้วทุกคนความรู้สึกตอนยกจังโกยเซ่ข้านี่มันนี่เป็นมันเปลือมาลุ้นกันครับมา พร้อมมาคนมา ยำนะรอบนี้เทสก่อนเดี๋ยวก่อนลงสนามจริงนะ อึ๊บ โอ้
อืม
ย โอ
ได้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 
้ย เอ้ยทุกคนเล่นี่อือไม่เปลือไม่เปลือ เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นตองวันนี้นะมันเป็นจังโกยใส่กาตึงเขาใส่ใส่อ้วนตำไอ้มันย่อนย้อนน้อยๆนี่แล้วตึงเวลาเรายกปูก้าวไปอยู่ในนี้เลย นี่ทุกคนนี่ปูมันจะก้าวไปอยู่ในนี้เลย เฮ้ย
มาเลย
ปานปานปานร้อยร้อยร้อยทุกคนยกนักมาเลยยกนักมาเลยนี่ไม่รู้ว่านักอีนหรือว่านักปูนะ แต่ว่า feel มันจะเป็นอีก feel นึงครับกับจังโกยกอบเดียวนะจังโกยกอบเดียวมันจะลุนๆตื่นเต้นนะกิดแต่นี่มันจะมาแบบกรกแกรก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 เอ้ยมันนั้น
ดูเลยเนี่ย
นกนกแน่ปันนี้เราต้องลงสนามจริงนักตีครับลงปลอมมันไปเลยตั้งจังโกยกอบเดียวแล้วก็จังโกยเซกาบันนี้ โอเคครับผมใครกิดเอ็นมันเปื้อนมั้งกับอุปกรณ์กล้องกลโบราณย้อนลับไปแหลกรอยปีแต่แล้วแต่มีชื่อเรียกว่าจังโกยเซคากิดเอ็นมันเปื้อนมั้งครับแล้วใครแต่ว่าเคยตั้นได้ใช้อุปกรณ์นี้อุ้ย <laughs> แล้วใครแต่ว่าเคยตั้นใช้อุปกรณ์นี้มั้งก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยนะบ้านใครเรียกว่าอะไรกันมั้งก็ลองพิมพ์เจอเรียกแล้วก็ตามโดยเจอจังหวัดมาเลยนะครับโอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะก็เรียบร้อยแล้วสำหรับอุปกรณ์ดึกดำบรรพ์จังโกยเซคาอุปกรณ์ดักปูดำของคนแต่แรกเราก็ได้ลองเล่ลองดักลองยกกันแล้วครับรู้สึกว่ามันมันฟินทุกคนฟินอย่างว่าแต่ยกอันนะกรอกแกรกกรอกแกรกร้อยนี่โอเคเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณเตโยลุนด้วยกันมาจนถึงตอนนี้แล้วเจอกันไหมภารกิจแต่เราเอาจริงตอนดักปูดำธรรมชาติด้วยอุปกรณ์ดักปูดำดึกดำบรรพ์ของคนโบราณตอนนี้วันนี้ขอบคุณแล้วเจอกันไหมภารกิจต่อไปครับผม จังโกยเซคา